สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 100 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนค่ะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอและสแกนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ EP 100 มาราคานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 3 องค์ละ 300 บาท องค์ละ 300 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นมาเริ่มเลยค่ะ เริ่มกันจากหลวงปู่ทวดค่ะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ ได้มาสภาพนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยเก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังตันแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ หลวงปู่โต๊ะ มีตะกรุดอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ตะกรุดนะคะ เป็นเลี่ยมเงินแบบเป็นเลี่ยมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะคะนี่นะ เป็นแบบนี้นะ เป็นสีๆนะคะ แบบนี้นะ 300 บาทนะคะ หลวงปู่โต๊ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ พระรอดสวยๆเลย พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลย พระรอด 300 บาทค่ะ รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นรูปดาวนะคะ น่าจะเป็นดาวแฉกๆแบบนี้เลยเรียกมาแบบนี้พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ พี่ๆกลมๆนะ แกะลาหูนะ ด้านในแกะลาหูมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะ นี่นะ กลมๆนะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณเลี่ยมสวยๆมาแบบนี้นะ ได้มาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปได้สมเด็จมา 3 องค์ค่ะ ได้พระสมเด็จมา 3 องค์นี่นะ เริ่มจากนะคะ สมเด็จรายการที่ 1 พระสมเด็จรายการที่ 1 เก่าๆเลยนะคะ คาบสวยๆเลยนะ มวลสารดีๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่ 2 นะคะ แบบนี้นะ เขาไม่ทราบพิมพ์นะคะ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะ นี่ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 3 สภาพแบบนี้เลยนะคะ มันๆเลยนะคะองค์นี้ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบค่ะ เหรียญเลี่ยมกรอบ อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เหรียญหลวงพ่ออี แบบนี้เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ได้มา2แบบแบบเนี้ย นะ ได้มา2องค์ เริ่มจากนะคะ รายการที่1หลวงพ่อเงินรายการที่1แบบนี้นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆขานี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไป หลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ300 บาทค่ะ สมเด็จ หลวงพ่อเงินรายการที่2 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่งไม่มีเสียงกิ่งนะ แบบนี้เลย เขาเรียกพระอะไรไม่รู้นะคะ พี่ๆข้างล่างเป็นแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อไป แบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่ๆ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เจ้าของเขาบอกว่า เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเบี้ยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระรอดนะคะ แบบนี้เลยเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อเลี่ยมมาแบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณค่ะ มันๆเลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมนะคะ รอยนิ้วมือด้านหลังเต็มเลยนะคะ สวยๆเลยนะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้มันๆนะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญามันๆเหมือนกันนะ การตัดตอกสวยงามนะคะ สภาพใช้มาแล้วนะคะ สวยๆเลยองค์นี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไป อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เนื้อโลหะ หนักๆมีน้ำหนักหน่อยนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยจานนะคะ ด้านล่างแบบนี้นะ300 บาทค่ะ จบแล้วนะคะ รายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะ ถาดนี้นะคะ ถาดนี้ราคาองค์ละ 1,000 บาทนะคะ เริ่มจากเหรียญเจ้าสัวนะ สีทองทองแบบนี้นะ เหรียญเจ้าสัวสีทองทองนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานค่ะ เนื้อดิน เลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาทรายการต่อไปนะคะ นี่เลย องค์ละ 1,500 บาทนะคะ เริ่มจากเลี่ยมนะคะ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินลงยานะคะ แบบนี้นะ เลี่ยมเงินลงยา นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย พร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ 1,500 บาท รายการต่อไปอันนี้เป็นเลี่ยมเงินเหมือนกันค่ะ พระอะไรไม่ทราบเป็นเลี่ยมเงินนะคะ เก่าๆเลยแบบนี้นะ 1,500 นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญร5นะคะ เป็นเหรียญร5เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินเหรียญร5แบบนี้เลยนะคะ 1,500 นะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ 1,500 นะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือรัดเงินมาแบบนี้พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เครื่องรางของขลังอย่างดีเลยนะ องค์นี้มีรอยจานนะคะ นี่ค่ะ 1,500 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนี่ค่ะ ถาดนี้นะคะ องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เริ่มจากนะคะ งา อันนี้ประกันงานะคะ สิงงาแกะสิงนะคะ สิงทรงเครื่องนะ ตาแดงสวยๆเลยนะคะ สภาพใช้มาค่ะ มันๆเลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าจีนมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเงินอีกนะ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆนะ 2,000 บาทนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 100 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้แอดไลน์นี่มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แอดไลน์นะคะ แคปหน้าจอและแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ